เรื่องสั้นจบในตอน เรื่อง พิศวาสดอกหญ้าราคาแพง แต่งเรื่องและให้เสียงโดย Anutta ตูม เสียงคนตกลงไปในน้ำ ทำให้ทุกสายตาในงานปาร์ตี้ริมสระหันมามองกันเป็นตาเดียว ทุกคนที่มาที่งานวันเกิด ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มสาวไฮโซจากตระกูลของคนมีชื่อเสียงด้วยกันทั้งนั้น ยกเว้นเพียงแก้วอำพัน สาวร่างเล็กผิวสีน้ำนมที่ถูกเชิญมาในฐานะของเพื่อน เพื่อนของรียาเจ้าของวันเกิด คนที่จงใจเดินชนเธอตกน้ำ ยิ้มด้วยความสาสมใจ แต่คนที่ยืนมองดูเหตุการณ์กำลังหัวเราะขบขัน แก้วอำพันว่ายน้ำไม่เป็น และกลัวน้ำมาตลอดชีวิตของเธอเพราะเคยประสบอุบัติเหตุจมน้ำมาก่อน เธอกำลังตีไม้ตีมือกระเสือกกระสนเพื่อเอาตัวรอด แต่ทุกคนที่อยู่ที่นั่นกลับคิดไปว่ามันเป็นแค่การแสดงของเธอ จากสาวคนหนึ่งที่พยายามเรียกร้องความสนใจ ใครตกน้ำน่ะ รียาเจ้าของวันเกิดรีบออกมาดู และทันได้เห็นชุดสีชมพูอยู่ใต้น้ำ เยแก้ว ตายแล้ว เยแก้ว เธอว่ายน้ำไม่เป็น ช่วยที เจ้าของวันเกิดตะโกน ยังไม่ทันสุดคำ ก็มีเสียงกระโดดน้ำดังตูม กระทั่งชายคนนั้นที่กระโดดลงไปในน้ำอย่างกับฉลามหนุ่ม เสียงกรีดร้องตกใจดังขึ้นต่อจากนั้น แทนการหัวเราะเมื่อสักครู่ ก่อนที่ชายหนุ่มหน้าตาดีลูกครึ่ง จะรั้งร่างเล็กๆนั้นขึ้นมา แก้วอำพันสำลักน้ำเล็กน้อย แต่เธอยังคงมีสติ รียาคุกเข่าลงเพื่อช่วยเพื่อนสาว เมื่อพาเพื่อนขึ้นมาจากสระว่ายน้ำนั้นแล้ว แก้วอำพันจึงหอบหายใจ หัวใจของเธอแทบจะขาดทั้งเหนื่อยทั้งกลัว น้ำตาของเธอไหลรินลงมาอาบแก้ม ตามองเห็นรียาที่กำลังเรียกสติของเธออยู่ เธอพยักหน้าให้เพื่อน แต่สีหน้ายังคงซีดเซียวและหวาดกลัว ก่อนที่เธอจะทันเห็นชายที่ได้ช่วยชีวิตของเธอเอาไว้ ทั้งๆที่คนอื่นๆกลับหัวเราะเยาะที่เธออยู่ใกล้ความตายแค่เอื้อมเท่านั้น เธอรู้จักเขาแน่ๆ นี่คือโจนาธาน เขาคือลูกชายของคุณโรเบิร์ต เจ้าของธุรกิจการก่อสร้าง เธอรู้ว่าเขารู้จักกับรียา เคยพบเขามาบ้าง ตามงานเลี้ยงแบบนี้นี่แหละ ขอบคุณค่ะ เธอบอกเขาทั้งๆที่ตัวเองยังสั่นเทาในขณะที่โจนาธานกลับยิ้มกว้างจนดูน่ามอง ผมยินดี แล้วเขาก็แตะแก้มเธอเบาๆ เหมือนกำลังจะหยอกเอินก่อนที่เขาจะยืนขึ้นแล้วล้วงเอาโทรศัพท์มือถือ ออกมาจากกระเป๋ากางเกง มันมีน้ำไหลออกมาจนทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างส่งเสียงฮือฮาและถามว่ามันจะเป็นอะไรหรือเปล่า ทว่าเขากลับไม่ได้สนใจใยดี หันมามองแก้วอำพันเพื่อให้แน่ใจอีกครั้งว่าเธอจะปลอดภัย แต่สาวใช้ของรียาก็ได้นำผ้าขนหนูมาให้ และเพื่อนรักก็รีบคลุมผ้าให้ที่ไหล่ของเธอแก้หนาว เกิดอะไรขึ้นนะแก้ว เธอตกน้ำได้ยังไง เธอไม่ได้มองใครเลย แต่จำได้ว่ามีคนตั้งใจจะชนเธอจนตกลงไปในน้ำ ฉันจำได้แค่ว่าผู้หญิงใส่ชุดสีน้ำทะเล เธอพูดอย่างแผ่วเบา <laughs> แล้วเราจะเห็นดีกันแน่ รียาแค้นเคือง รีบมองไปรอบๆซึ่งมีอยู่ 2-3 คนที่สวมชุดสีฟ้าน้ำทะเล และหนึ่งในนั้นก็คือเคที่ สาวที่เคยหมั่นไส้แก้วอำพันอยู่เสมอ แก้วอำพันค่อยๆลุกขึ้นยืนแม้จะยังรู้สึกกลัวอยู่บ้าง แต่สาวใช้ของรียาก็รีบพาเธอไปเปลี่ยนชุด แก้วอำพันกลับบ้านหลังจากนั้น เพราะเธอยังรู้สึกกลัวอยู่เลย โดยเพื่อนรักของเจ้าของวันเกิด ได้ใช้ให้คนขับรถพาเธอไปส่งถึงบ้าน แก้วอำพันทันเห็นเคที่ขับรถออกไปจากงานราวกับกลัวความผิดอย่างไรอย่างนั้น ตั้งแต่เรียนจบมหาวิทยาลัยจนกระทั่ง ได้งานทำ เคที่ก็ไม่เลิกนิสัยขี้อิจฉาริษยา อาจจะเป็นเพราะแก้วอำพันรู้ที่มาที่ไปของเคที่ ความจริงผู้หญิงคนนี้ชื่อลูกน้ำ พ่อแม่อยู่ในสลัม แต่หัวดีได้ทุนและมีเสี่ยเลี้ยง เสี่ยคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอก ก็เป็นเจ้านายของพ่อของลูกน้ำอีกที ส่งเสียให้เรียนจนจบ ให้เงินใช้ต่อมาก็ย้ายไปอยู่ที่อื่น แล้วเรียนต่อมหาวิทยาลัยชื่อดัง ได้มาเจอกับแก้วอำพันอีกครั้ง ยอมรับว่าตัวเธอเองก็มีครอบครัวไม่ได้ร่ำรวยนัก แต่เรียนดี คู่คี่สูสีมากับเคที่มาโดยตลอด ไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่ แต่มันแตกต่างกันที่ว่าเคที่มีเสี่ยเลี้ยง แต่เธอไม่คิดอยากจะทำอะไรแบบนั้น โชคยังดีที่เธอได้รู้จักกับรียา สาวหัวทื่อแต่บ้านรวย เธอคอยสอนให้รียา เรื่องงาน และได้เป็นเพื่อนสนิท 4 ปีที่ผ่านมารียาจึงเรียนจบมาได้เพราะมีแก้วอำพันคอยนำทาง เธอไม่รู้หรอกว่าทำไมเคที่ถึงได้มาอยู่ในงานวันเกิดของรียา แต่ที่แน่ๆ รียาโกรธมาก ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายจะอิจฉาตาร้อนไปเพื่ออะไร รียาโทรศัพท์มาถามก็เมื่อตอนที่คนขับรถได้กลับไปแล้ว เมื่อเธอปลอดภัยดีเพื่อนก็โล่งใจและโกรธเคที่เป็นอย่างมาก หลังจากนั้น1 สัปดาห์ เธอก็ได้พบกับโจนาธานโดยบังเอิญอีกครั้ง เพราะเธอทำงานอยู่ที่โรงแรม ซึ่งเป็นโรงแรมในเครือของริยานั่นเอง และเขามักจะมาประชุมกับผู้รับเหมาที่นี่ โจนาธานจำเธอได้และยิ้มกว้างจนเธอถึงกับตาพร่า แก้วอำพันยิ้มหวาน และรีบยกมือไหว้เพราะรู้ว่าเขาอายุมากกว่าเธอ บวกกับเขาเป็นลูกค้าของโรงแรม คุณนั่นเอง เธอยิ้มจนเขามองแล้วรู้สึกตาพร่า ขอบคุณนะคะคุณโจนาธาน เขาหัวเราะดูน่ามองที่สุดในสามโลก ก่อนจะสังเกตชื่อที่ติดอยู่ที่สูทตรงอกข้างซ้ายของเธอ อ๋อ คุณแก้วอำพัน เธอตอบกลับ รียามักจะเรียกว่ายายแก้วค่ะ เขาหัวเราะ ช่างรียาปะไร เพราะผมจะเรียกคุณว่าหวาน เขาบอกยิ้มยิ้ม ท่าทางภาคภูมิใจที่ได้ตั้งชื่อให้กับเธอ นึกแปลกใจจังเลยว่าทำไมเขาถึงเรียกเธอว่าอย่างนั้น ไม่เป็นไรเลย ผมก็มองอยู่นาน ไม่รู้หรอกว่าว่ายน้ำไม่เป็น แล้วทำไมถึงได้ตกลงไปได้ เขาถามอย่างงุนงง เธอหุบยิ้มก่อนจะค่อยๆฝืนยิ้มเล็กน้อย มีคนชนฉันนะคะ เขาหุบยิ้มทันที แย่จริง จับได้ไหมว่าใครทำ หรือเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจ เขาช่างมองโลกในแง่ดีจริงๆ คงงั้นมั้งคะ เขาเริ่มรู้เค้าลางแล้ว แบบนี้ริยาคงโกรธน่าดู เพราะดันมีคนทำเรื่องวุ่นๆในงานวันเกิดของเธอ ไม่มีใครทันได้ตอบอะไร เพราะเลขาของเขาออกมาบอกอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเรื่องงาน และด้วยเหตุนี้เธอจึงได้แยกกันกับเขาโดยโบกมือลากันนิดหน่อยพอเป็นพิธี เวลางานของเขาดูขึงขังและจริงจังเป็นอย่างมาก แล้วแก้วอำพันก็ได้แต่มองแผ่นหลังกว้างของเขาที่ค่อยๆเดินจากไป เขาคือคนที่น่ามองที่สุด และเธอก็แอบมองเขามานานแล้ว มันคงไม่ต่างอะไรกับการมองเดือนที่อยู่ห่างไกล เพราะเธอก็อยู่ในฐานะที่ต้อยต่ำ ส่วนเขาอยู่ในแวดวงไฮโซ คิดอะไรอยู่ยะ เสียงของลียาทำให้เธอถึงกับสะดุ้ง ไม่ได้คิดอะไรสักหน่อย บอกแล้วทำหน้างำใส่เพื่อน เมื่อกี้เจอคุณโจนาธานด้วยละ บอกแล้วชี้ไปทางตรง ที่เขาหายไป อ๋อ คงเช่าห้องจัดเลี้ยงของเราละมั้ง เห็นมีแขกมาเยอะนะ ลูกค้าเขาแหละ พูดแล้วก็ใช้ศอกกระทุ้งเธอ ท่าทางหยอกเอิน น่าอิจฉานะยะ แก้วอันพันรีบหันมามองเพื่อน อย่างงงๆ อิจฉาฉันทำไมหรอ ทั้งคู่เดินเคียงกันเข้าไปทางห้องทำงานของลียา ก็แหมโจนาธานน่ะ เขาออกจะไฟแรงนะสิ สาวๆก็ติดเขาเยอะอยู่นะ น้ำลายย้อยเลยเชียวละ ก็ไม่เห็นเกี่ยวกับฉันสักหน่อย อีกฝ่ายนั่งที่โต๊ะทำงานและเท้าคางมองเธอเหมือนมอง สรรพสิ่งที่น่ามองที่สุด แถมยังทำสายตากรุ้มกริ่มรู้ทันเธอ อะไร อย่ามามองฉันแบบนี้นะ แก้วอำพันเองก็ชักจะไม่พอใจสายตาของเพื่อนสาวเสียแล้ว ก็เขาน่ะทำท่าราวกับจะสนใจเธอ ฉันเห็นหรอกนะ แก้วอำพันรู้สึกเขินนิดๆ หน้าแดงหน่อยๆ ถ้าจะประสาทแล้วเธอน่ะ เขาจะมาสนใจคนธรรมดาเดินดินอย่างฉันได้ยังไง ไร้สาระน่าทำงานดีกว่า บอกแล้วก็หันหลังสะบัดผมยาวๆใส่เพื่อนทันที ก่อนที่รียาจะพูดจาไร้สาระไปมากกว่านี้ มันเป็นไปไม่ได้ก็ในเมื่อเธอไม่ได้ไฮโซไฮซอ มีดีแค่หน้าตาแค่นั้น จะไปสู้ลูกคุณหนูมีเงินได้อย่างไร แต่วันนั้นเธอก็ไม่ได้เจอกับเขาอีก แต่หลายครั้งที่บังเอิญได้เจอกัน แค่เพียงได้ทักทายพอเป็นพิธีไม่ได้คิดอะไรมาก สำหรับแก้วกิริยามันเพียงพอแล้วเพราะเธอก็ไม่เคยหวังอะไรจากเขา แต่ต่อมานั้นรียาอยากจะจัดปาร์ตี้เล็กๆที่วิลล่าของครอบครัวของเธอ จึงพาเพื่อนสนิทอย่างแก้วอำพันไปด้วยและที่สำคัญอยู่ๆแก้วกิริยาก็ได้เจอกับโจนาธานโดยบังเอิญ เพราะเขาก็มาปาร์ตี้กับกลุ่มเพื่อนของเขาด้วยเช่นกัน และเลือกจะมาที่วิลล่าข้างเคียง วิลล่าเป็นของรียาอยู่แล้ว จึงจัดปาร์ตี้สองบ้านมารวมกัน หนุ่มสาวท่าทางจะสนุก มานี่เถอะน่า มัวมาทำงานเป็นยายแจ๋วอยู่ได้ ได้เวลาขายของแล้วย่ะ เธอเข้าใจคำว่าขายของของรียา ที่คีบในมือของเธอถูกวางลงบนถาด มือของเธอถูกเพื่อนจับจูงไปเข้ากลุ่มกับพวกหนุ่มๆที่หันมามองเธออย่างให้ความสนใจโดยเฉพาะแม็ก หนุ่มรายนี้ชอบสาวผิวขาว และมันแย่ตรงที่แม็กเป็นคนเบื่อง่ายหน่ายเร็ว โจนาธานทักทายกับเธอพอเป็นพิธีก่อนจะสังเกตว่าแม็กจงใจจะขอแบ่งขนมจีบจากแก้วอำพัน หญิงสาวแค่ส่งยิ้มถามอะไรก็ตอบพอเป็นพิธี ตามประสาของเธอ แต่เขากลับไม่พอใจ แม็กพยายามพูดให้เธอหัวเราะ แล้วเขาก็นึกหวงแหนรอยยิ้มที่ทำให้เขาถึงกับตาพร่านั้น จึงเดินเข้าไปข้างเธอและวางมือบนไหล่ของเธออย่างวิสาสะ เพื่อเข้าร่วมวงด้วยอย่างคนเสียมารยาท แม้ว่าแม็กจะทำท่าไม่พอใจเพื่อนที่อยู่ดีๆก็มาหวงของอย่างรู้ทันกัน ทำให้บรรยากาศค่อนข้างแปลกไป แต่มันก็ค่อยๆคลี่คลายลงได้ เมื่อรียาเข้ามาแทรก ทว่าโจนาธานกลับไม่ยอมเอามือออกจากไหล่ของแก้วอำพัน เธอยังคงหันไปมองเขาท่าทางเขินนิดๆ และหันไปมองเพื่อนที่ท่าทางจะชอบอกชอบใจ ครั้งที่สองที่มีคนมาช่วยไว้ในบรรยากาศที่รู้สึกกระอักกระอ่วน แม่ของเธอโทรไลน์เข้ามาพอดี เพราะตอนนี้เธอกำลังสร้างบ้านให้พ่อกับแม่เพื่อทดแทนพระคุณ ท่านจึงโทรถามเกี่ยวกับช่างที่จะเข้ามาทำบ้าน เธอออกไปโทรศัพท์และไม่คิดจะกลับเข้าไปในปาร์ตี้นั้นอีกเพราะรู้สึกอึดอัด แต่เลือกที่จะออกมาปลีกวิเวกอยู่ด้านนอก ทีแรกก็นั่งอยู่ที่เก้าอี้ด้านนอกนั่นแหละ แต่เพราะอากาศดีทำให้เธอติดลมก็เลยอยากเดินออกไปตามความยาวของชายหาด 3 ทุ่มแล้ว มันมืดและค่อนข้างอันตราย เธอเห็นเงาตะคุ่มที่ข้างต้นไม้ใหญ่ ทำให้ต้องรีบถอยออกมาจนชนเข้ากับอะไรบางอย่างทางด้านหลัง อุ๊ย เธอตกใจจนหน้าซีด แต่บุคคลคนนั้นกลับแตะไหล่เธอไว้ ผมเองไม่ต้องตกใจไป แก้วอำพันรีบหันมามองเขา โจนาธานมองไปตรงชายที่ยืนแอบดูอยู่หลังต้นไม้ด้วยแววตาดุดัน จนเงานั้นหายออกไป เรากลับกันเถอะ เขาจับมือเธอเดินกลับไปทางเดิม นึกยังไงถึงได้เดินออกมาคนเดียวแบบนี้ ฮึ ไม่กลัวบ้างหรือไง เสียงนั้นค่อนข้างจะดุ และเธอก็รู้ตัวว่าผิด ฉันลืมคิดไปนะคะ ขอโทษนะคะ สีหน้าแสดงความผิดทำให้เขาโกรธเธอไม่ลง ช่างเถอะ คราวหลังจะทำอะไรก็ต้องรู้จักคิดซะบ้าง อย่างไอ้หมอนั่น คุณเองก็ไม่ควรเข้าไปข้องแวะกับมัน เธอหันไปมองเขาทันที หมอนั่น เขาถอนหายใจเสียงดัง มันเจ้าชู้ เธอหัวเราะเพราะนั่นมันไร้สาระสำหรับเธอ แล้วคุณล่ะคะเจ้าชู้หรือเปล่า คำหยอกล้อของเธอทำให้เขาหันกลับมามองเธอ ก่อนจะรู้ว่าเธอกำลังล้อเขาเล่น ก็แล้วแต่คนจะมองนะ ถ้าแค่เล่นๆซื้อหาเอาง่ายกว่า ไม่ต้องเสียเวลาจีบด้วย เขาพูดท่าทางจริงจัง และมันทำให้คนช่างหยอกพูดไม่ออกบอกไม่ถูก นี่เขากำลังล้อเธอเล่นใช่หรือไม่ ไม่รู้หรอกว่ากิริยาที่ค่อนข้างจริงจัง มือที่จับกันนั้นกลับถูกจับตามอง ริยาที่ยืนมองอยู่ไกลๆยิ้มชอบอกชอบใจที่เห็นท่าทีของโจนาธานเริ่มจริงจังกับเพื่อน และเธอก็ไม่รู้ว่ายังมีหญิงสาวอีกคนที่แอบมองอยู่ห่างๆ เคที่ที่เผอิญติดสอยห้อยตามหนุ่มที่เธอคิดจะเกาะ เพราะเบื่อตาแก่ที่ใกล้จะลงโรงเต็มที และมีเงินน้อยไม่พอให้เธอจับจ่ายใช้สอย แน่ละว่าโจนาธานนั้นคือหนุ่มที่เจ้าหล่อนเองก็สนใจอยู่ด้วยเช่นกัน แต่ติดอยู่ที่ว่าเขากลับไม่เคยชายตาแลมาทางเธอเลย แต่นี่อะไรกลับเดินจับจูงมือนางขี้คลอกนั่นอย่างไม่ลืมหูลืมตา ท่าทางนางแก้วมันยังระดีระดิกอีกด้วย คงคิดละสิว่าจะจับหนุ่มหล่อไฮโซพ่อรวย แถมยังเป็นลูกครึ่งสุดหล่ออีกด้วย ความริษยาแล่นขึ้นมาเป็นริ้ว และมันทำให้คนที่ไม่รู้จักพออย่างเคที่คิดทำอะไรที่มากกว่านั้น ในขณะที่ความรักของแก้วอำพันกำลังผลิดอกอย่างงดงามอยู่นั่นเอง เธอกลับไม่รู้เลยว่างูพิษนั้นอยู่ใกล้ตัวเธอมากแค่ไหน วันต่อมารียาชวนเธอออกไปจับจ่ายหาซื้อของทะเลสดๆมาทำอาหารเตรียมปาร์ตี้ ก็มีชายสองคนมาดักปล้น สองสาวทำอะไรไม่ถูก พวกมันกระชากเธอจงใจเลือก แก้วอำพัน มันเอามีดจี้ที่หน้าเธอหวังจะกรีดให้เสียโฉม แต่พระเอกขี่ม้าขาวก็ยังคงเป็นคนเดิม เพราะรียาเจ้ากี้เจ้าการให้เขาขับรถตามมา เพราะอยากเป็นแม่สื่อแม่ชักให้กับเพื่อน เขาพลาดท่าเพราะสู้ผู้ชายสองคนที่รุมเข้ามา จึงโดนมีดปาดที่แขนจนได้เลือด แต่แถวนั้นมีพลเมืองดีเป็นนายทหารคนหนึ่ง ผู้ร้ายทำร้ายคนถึงคราวซวย พวกมันถูกรวบตัวเอาไว้ได้ จึงสารภาพว่าใครที่ว่าจ้างมัน คำสารภาพของมัน มีออกมาจนหมดเปลือก เพราะมันแค่แกล้งดักปล้น แต่อันที่จริงมันต้องการให้แก้วอำพันเสียโฉม เพราะ ยอมสารภาพจนหมดเปลือกว่าใครเป็นคนจ้างมันมา โชคดีพระคุ้มครอง คนดีพระคุ้มครองคนร้ายก็ต้องคอตกและเข้าคุก เธอใจร้ายมากนะเคที่ เธอทำแบบนี้ได้ยังไง รียาจงใจต่อว่าผู้หญิงใจร้ายคนนั้น นางขี้คลอก ชูคออยากได้ผัวรวยๆ คำพูดต่อว่าต่อขานทำให้ทุกคนถึงกับตกใจ แต่คนอย่างแก้วอำพันไม่มีทางทำอย่างนั้นแน่ๆ เพราะเธอก็รู้เช่นเห็นชาติผู้หญิงคนนี้ด้วยเหมือนกัน มีกระจกไหมนะ ในคุกน่ะ มันมีกระจกหรือเปล่าคะคุณตำรวจ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ฉันอยากให้เค ไม่ใช่สิ เธอชื่อลูกน้ำต่างหาก ลองส่องกระจกดูซะนะ จะได้เห็นเงาที่สะท้อนว่าเธอเคยเป็นใคร เคยอยู่ที่ไหน เพราะเธอเองก็ต่ำ เผลอๆจะต่ำกว่าฉันซะอีก เพราะฉันไม่จำเป็นจะต้องเอาตัวเข้าแลกเงิน เหมือนใครบางคนแถวนี้ และคำพูดแทงใจทำให้ลูกน้ำถึงกับกรีดร้องราวกับเป็นหมาบ้า ส่วนรียาต้องปรบมือให้กับเพื่อน เพราะน้อยครั้งเหลือเกินที่จะเห็นเพื่อนของขึ้นอย่างนี้ ช่างเป็นภาพที่หาดูได้ยากจริงๆ แล้วคุณตำรวจก็ต้องรีบพาเคที่หรือลูกน้ำไปทำประวัติทันที เก่งมากที่กล้าด่านางขนาดนี้ นี่ มันเป็นคำด่าที่ไม่ต้องมีคำหยาบให้เจ็บไปถึงทรวงเลยนะแก รียาออกปากชมอย่างสนุกปาก แต่แตกต่างจากเธอมาก อ้อ นั่นไง มาพอดีเลย ท่าทางจะเป็นห่วงแกนั่น แล้วเธอก็เห็นเขา โจนาธานรีบเข้ามาหาเธอทันที โจนาธานเป็นคนน่ารักมาก เขาแสดงตัว ว่าต้องการจะจีบแก้วอำพันตั้งแต่แรก เขาไม่สนใจเลยด้วยว่าเธอจะเป็นดินหรือเป็นดาวมาจากไหน แต่เธอคือดวงใจที่แสนดีสำหรับเขา เธอคือดอกหญ้าที่งดงามในดวงใจของเขา เวลาผ่านไปเพียงไม่นานโจนาธานก็เริ่มเปิดใจกับเธอมากขึ้น เขาใช้เวลาคบหากับเธออยู่แค่ครึ่งปี และตัดสินใจจะมั่นกัน ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ทั้งคู่เข้ากันได้ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัว ทั้งคู่แชร์ที่อยู่ ค่อยๆปรับ ค่อยๆจูน โดยเฉพาะเรื่องบนเตียง แก้วอำพันได้มอบความบริสุทธิ์ผุดผ่องให้กับเขา และค่อยๆก้าวเดินไปบนเส้นทางแห่งชีวิตคู่ เพียงไม่นานโจนาธานก็ไม่อยากรออีกต่อไปแล้ว ทั้งคู่จึงตัดสินใจแต่งงานกัน และร่วมทางเดินในฐานะของสามีภรรยา โดยเสียเวลาคบกันเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น เนื้อคู่จะอยู่ด้วยกันได้ก็แสดงว่าทั้งคู่คงได้ทำบุญร่วมกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน ชาตินี้แม้ว่าเขาจะเป็นหนุ่มไฮโซแต่เธอก็เป็นดอกหญ้าที่มีค่าในใจของเขาตลอดไป จบแล้วนะคะ พิศวาสดอกหญ้าราคาแพงเนาะ ชื่ออาจจะไม่ได้ตื่นเต้น เนื้อหาก็อาจจะไม่ได้ตื่นเต้นนะคะ จริงๆตาอยากมีเวลาเขียนให้เยอะๆกว่านี้เนาะ แต่เสียดายนะคะ ที่ตามีเวลาน้อยเหลือเกินเนาะ เพราะตาก็ต้องรีบลงให้ได้วันต่อวันนะคะ ก็วันนี้มันหลายเรื่องค่ะ ต้องไปเอายาให้พ่อด้วยเนาะ ก็ฝากทุกคนช่วยชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะ ตาจะได้มีเงินสมทบทุนไปเอายาให้พ่อเนาะ ก็ ฝากด้วยก็แล้วกันนะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะ ตาฝากชมผู้สนับสนุนพูดอีกแล้ว ก็มีคนถามมาว่าตาเป็นคนจังหวัดไหนนะคะ ตาเป็นคนสุพรรณบุรีนะ หน้าบ้านก็มองเห็นหอบรรหารแจ่มใสอะ อยู่ในอำเภอเมือง ฝากชมผู้สนับสนุนให้ตาอีกครั้งนะคะ ก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปกราบขออภัยด้วยนะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ